ไปไปไปพี่น้องบัดนี้ ยายบนก็จะไป ตลาด ทำมาหากินแล้วทุกคน ปากซีดอะ นี่นี่ไปสุดแบบนี้เลยด้วยนี่ ไปชุดแบบนี้เลยนะ ดำสร้างแม่มันเถอะดำดีสีไม่ตก ดำดีสีไม่ตก ขาวสกปรกคบไม่ได้ นี่ สุดคุ้มยายบุญสุดคุ้ม สุดคุ้มห่อนสุดคุ้มแดดคุ้มฝนยายบุญ จุดจังใดกับไปมันจังสั้นล่ะ ทำมาหากินตัว อ่า ขอบคุณนะคะโอ้ยอันนี้ ทางตาเจ้าของหามเลย แขนเสือทางตาเจ้าของ ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับอ่า ออเดอร์นะคะ ของยังไม่ทันได้เฮ็ดเด้ ของเรายังไม่ได้ทำเลยออเดอร์มาแล้ว มาสั่งโทรศัพท์เถอะเนาะ ของยังไม่ทันเฮ็ดออเดอร์มาแล้วทุกคน น้ำพริกปลาทูไม่ใส่แมงดาหนึ่งกิโลน้ำพริกปลาทูใส่แมงดาครึ่งกิโลผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่อ้าวโอเคเจบนรับออเดอร์นะคะรับออเดอร์แต่ว่าของเราอ่ะจะส่งวันพุธนะคะเพราะว่าวันนี้วันจันทร์ยายบนก็จะไปซื้อของอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาวันพรุ่งนี้ยายบนจะเตรียมนะคะจะเฮ็ดลุยวันพุธก็คือเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมส่งนะคะพร้อมส่งสำหรับน้ำพริกปลาทูนะคะแต่ว่าปลาร้าบอกจะต้องเป็นวันต่อไปนะคะเป็นวันวันพุธเริ่มทำ วันอังคาร <laughs> ตายหาพี่น้องย้อนมาหาวันอังคารมาเนี่ยวันพุธเริ่มทำวันพฤหัสรับออเดอร์ส่งนะคะ วันพฤหัสส่งปลาร้าได้แล้วผู้ใดจะส่งสั่งในตอนนี้นะคะทั้งจะเป็นปลาร้าบองผัดสุกจะเป็นน้ำพริกปลาทูภายในวันสองวันนี้จะยังไม่ได้ส่งนะคะจะไปส่งวัน วัน วันพุธ วันพุธก็คือเป็นน้ำพริกล็อตแรก วัน พฤหัสจะเป็นปลาร้าบองล็อตแรกนะคะแต่ก็คือมามา ก็เอินมาจังไดอ่ะ อันมาร่วมกันได้ เออผู้ใดสิสั่งนะแต่ภายในอาทิตย์นี้คือต้องมีมีของเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมนี่ครีมยายบนก็มีนะคะส่งมาเรียบร้อยแล้ว สั่งมาเรียบร้อยนะคะนี่มี สำหรับครีมของเราก็มีนะคะ เยอะแยะมากมายแล้วนะคะนี่หลายหลายโหลเลยทีเดียว ก็หลายโหลเลยทีเดียวยังไม่ได้แกะเลยนะ ใครอยากได้ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มเซรั่มเซรั่มก็ยังไม่ได้แกะเลยทุกคน สั่งมานี่ หาผู้ใดอยากได้เดี๋ยวบุกกับจิลุยท่าคือกัน ก็บ่ได้หน้าเข้าฝ้าดอกแค่หมองคล้ำเพราะว่าเราไปตากแดดเยอะแค่นั้นเองนะยายบลบ่ได้เข้าฝ้าดอกแค่หมองคล้ำเพราะว่า เขาไปตากแดดแห้งตากแดดคักหลาย นี่นะคะเป็นเซรั่มตลับเออเซรั่มมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นขวด เป็นขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับเซรั่มนะคะนี่เซรั่มใช้ได้นานอยู่นะ แล้วก็ครีมครีมก็เหมือนกันนะคะครีมของเราก็ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะทุกคน นายยี่บนอ่ะเบิ้งอโรดบ่ได้มีฝาดอกแต่ว่ามันไปตากแดดหลายมันก็หมองคล้ำนะคะอันนี้เป็น ครีมนะคะอันนี้เป็นครีมของเราครีมขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะถามว่ามันมีอย.มีฮาลาลไหมมีนะคะมีอย.มีฮาลาลเรียบร้อย ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากเอาไปใส่คือญี่ปุ่น ตากแดดตากลมตากแดดตากในหนาบอกเขาฝาก ก็เอาไปใส่ลองเบิงนะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า ไอ้ นี่เนื้อครีมจะจังสีนะคะทุกคน นี่อย่างนี้เลยเนื้อครีมอ่ะเนื้อครีมจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองสีขมิ้นนั่นแหละทุกคนเป็นสีขมิ้น ทาได้นะแต่ญี่ปุ่นบ่ทาดอกญี่ปุ่นทาแล้ว นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่ามันทาหน้าล่ะมันน้ำสีบ่เหลืองเออเฮ้อบ่บ่เหลืองนะคะหน้าไม่เหลืองนะเพราะว่าพอเขาทาไปแล้วมันจีมันจีละมุนมันจี เข้ากับหน้าเลยไม่เหลืองทาแล้วก็ออกแดดเขาก็ใส่ รองพื้นกันแดด ครีมกันแดดแล้วก็ออกเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ก็ทากันแดดคือกันเป็นกันแดดของอ่าแตงโมกับกันแดดของอ่า โลริโอโลริโออหย่างนี่ละโอ้ นี่ผมก็บอกว่าถือ อืมใส่เป็นบางตัวใส่เป็นบางตัวนะคะ ไปทำมาหากินก่อนมานี่ฮะเนี่ยมัดผมมัดเผาก่อน บ้านก็หกหก บ้านบางยี่บนอยู่ยังหกเลยพี่น้องกระเป๋ากระเป๋าเดินทางยังบ่ทันเอาไปทางใดอยู่ มัดไปก้นผมนี่ ได้เวลาไปทำมาหากินพูนสิออกไปคอกงัวน้ำเด้ สิออกไปคอกงัวน้ำ คอกงัวอยู่ไสวะทีคอกงัวอยู่อำเภอเมืองยางพุ่นแหล้ว สิเอาไอ้ต้นข้าวโพดไปให้งัว งัวอัน ยี่บนซื้อไว้ให้พ่อดองเพิ่นเลี้ยง เต็มคอกอยู่พี่น้องแต่บ่ใครได้ทายให้ให้หมู่เบิ่ง บางคนก็สิบ่รู้ดอกว่ายายบลมีงัวมีหยังยายบลบ่เอา ซื้อให้เพิ่นเลี้ยงก็คือ คือยกให้เพิ่นไปเลยให้เพิ่นเลี้ยงปันลูกปันเต้า หลายตัวแล้ว เป็นหยังคือกินยา กินยาเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากเลยอาการยาภูมิแพ้เจ้าของ เมื่อคืนฝนตกแสงแสะแสงแสะ เดี๋ยวเช้ามามัน มันแดดมานี่มันแดด ยายบลก็มีอาการจามมีอาการแบบไม่ค่อยดีก็เลยสิกินยาสักก่อนพี่น้อง แล้วก็สิไปเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดสิสั่งหยังก็สั่งเด้อบัดนี้อืมเอาตามนั้นแหละทุกคนไปเหตุงานที่การทำมาหากินลุยๆ